Hi, this is Before 30 Podcast, knowing yourself a little more.
เล่าให้ฟังก่อน 30 ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับก่อน 30 Podcast ผมดีน
ผมยศครับ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่กลับมาพบกันกับ EP 12 ก็เหมือนเดิม Podcast ก่อน 30 เนี่ย เราก็จะเน้นเรื่องราวที่ชาว Millennial ควรจะรู้นะครับ ในวัยประมาณช่วง 30 เนี่ยครับ บางทีเราก็เอาเรื่องราวดีๆมาจากหนังสือ บางทีก็เอามาจากคอนเทนต์นะครับที่น่าสนใจ เช่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่กำลังเป็นกระแสฮอตกันอยู่เลยครับ นั่นก็คืออาชีพ Life Coach นั่นเองครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็เพิ่งมารู้จักไม่นานนี้เองนะครับว่า Life Coach มันเป็นอาชีพด้วย แล้วก็เพิ่งไปค้นเจอในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปอ่านในบทความของ The Standard ที่ให้ทาง The Standard เนี่ยสัมภาษณ์กับทางคุณบอยวิสูตรนะครับ คุณบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศเนี่ยก็เป็นเจ้าของ Boy Tos Podcast นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีเรื่องราวในการพัฒนาตัวเองที่น่าสนใจ ก็ให้ไอเดียเกี่ยวกับ Life Coach ไว้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์
ครับ แล้ว life coach นี่ จริงๆแล้วคืออะไรนะครับ
ก็สำหรับนิยามของคำว่า Life Coach นะครับ ผมไปลองอ่านมาเนี่ย ก็อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ โดยการเปรียบเทียบกับคำว่าโค้ชที่เป็นโค้ชของนักกีฬานะครับ คือจริงๆอันเนี้ยผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะครับโค้ชของนักกีฬาที่เขาคอยให้คำแนะนำคอยวิเคราะห์การเล่นของผู้เล่น แล้วก็ช่วยให้แนวทางตัดสินใจว่าโอเคไปลงแข่งปุ๊บเนี่ยผู้เล่นเนี่ยควรจะใช้กลยุทธ์ยังไงบ้าง แล้วก็หน้าที่ก็คือคอยเสริมสร้างกำลังใจให้นักกีฬาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่า พอ นักกีฬาแบบกำลังแย่หรือว่ากำลังสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยก็มีการใช้ technical time out นะครับ ก็คือขอเวลานอกแล้วก็มาขอคำปรึกษาจากโค้ชก็ส่วนตัวผมคิดว่าโค้ชของนักกีฬาเนี่ยก็มีผลทำให้ผลงานของนักกีฬาเนี่ย ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ คือตัวอย่างอย่างกีฬาที่ผมดูอย่างเทนนิสอย่างเงี้ยคือจะเห็นเลยว่าโนวัคจอโควิชเนี่ยคือคนที่เพิ่งติดโควิดไปนะครับ
ครับ
ก็คือช่วงที่เขาฝีมือตกเนี่ยก็โอเคก็ได้โค้ชคนหนึ่งมานะครับ คือเป็นโค้ชกับอากาซี่ครับ แล้วก็ไม่ work เท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนโค้ชมาเป็นโค้ชคนเดิมที่ชื่อว่ามาเวนไวด้าแล้วฟอร์มของเขาก็กลับมาเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าโค้ชเนี่ยมีผลต่อผลงานของนักกีฬามากๆ
ครับ ผม อืม
ทีเนี้ยคือ Life coach เนี่ย มันก็เป็นการเปลี่ยนจากการเล่นกีฬามาเป็นการใช้ชีวิตครับคือ Life coach เนี่ยก็เลยเหมือน คนที่คอยแนะนำแนวทางเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยดูนะครับว่าตัวเราต้องการอะไรตัวเราจะมุ่งไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ยังไงโดยวิธีหลักที่
ครับ
Life Coach ใช้เนี่ยก็คือการรับฟัง แล้วก็การตั้งคำถามถามกลับมานะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยคือ
อืม
Life Coach เนี่ยจะไม่ใช่คนที่มาบอกแนวทางนะครับว่าเราควรจะไปทางไหนยังไงไปทางซ้ายไปทางขวา คนที่ตัดสินใจเนี่ยต้องเป็นตัวเราเอง แต่โค้ชเนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนครับ คือทำให้ผู้ที่เข้ารับการโค้ชเนี่ยเข้าใจว่าโอเคถ้าเรื่องที่เขาเล่ามาเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือว่าเขาติดปัญหาแบบนี้อยู่ โค้ชก็จะสะท้อนออกมาว่าแล้วเขาเนี่ยมีแนวทางอะไรบ้างที่เหมาะสมที่เขาควรจะทำนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่สำคัญมากๆของ Life Coach เนี่ยก็มีอยู่2 skill ก็คือการฟังและก็การตั้งคำถามนะครับ โดยคือผมไปอ่านเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็บอกว่า Life Coach เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับโดยที่คุณแคทเธอรีนทรงพัฒนโยธินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์ในการตัดสินใจเนี่ยเขาก็เล่าว่าศาสตร์ของ Life Coach เนี่ยจริงๆมันมีความเกี่ยวข้องกับหลักการวิทยาศาสตร์ทางอารมณ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าใจตัวเองนะครับ
ครับ
ส่วนในเมืองไทยเนี่ยคือถ้าพูดถึง Life Coach ที่มีชื่อเสียงนะครับคือในยุคแรกๆเลยนะครับคุณจิมมี่พจนาถศรีบังเกิดนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าโค้ชจิมมี่เนี่ย ก็ให้ความเห็นนะครับว่า Life Coach เนี่ยจริงๆก็เป็นอาชีพที่ช่วยให้ ผู้เข้ารับการโค้ชเนี่ยตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองนะครับทำให้เขาเข้าใจแล้วก็ช่วยขจัดอุปสรรคที่มีภายในนะครับพร้อมกับทำให้เขาเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกแล้วก็นำเอาศักยภาพที่ซ่อนอยู่เนี่ยมาพาตัวเองไปสู่เป้าหมายให้ได้นะครับ ก็
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่า บางทีเนี่ย Life Coach เองก็เหมือนกับโค้ชนักกีฬานะครับที่ช่วยทำให้ performance ของนักกีฬามันดีขึ้นคือ Life Coach เนี่ยก็อาจจะช่วยเปลี่ยนชีวิตให้เรามี performance ที่ดีขึ้นได้จริงๆ
อืมก็จริงๆแล้วนี่คือ เหมือนกับว่าเราเนี่ยจริงๆเรามีไลฟ์โค้ชมาแบบตั้งแต่เกิดเลยนะก็คือพ่อแม่เรานั่นเองนะถ้ามาคิดดูดีใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ คือตัวคุณยศเองก็น่าจะ มี Life Coach เหมือนกันหรือเปล่าครับ
อืมใช่ครับก็ พ่อแม่เป็นหลักเลยครับส่วนใหญ่ผมก็จะเชื่อพ่อแม่มากกว่าครับ ทีนี้ ถ้ามาพูดถึงเรื่องว่าเออในวัยเราเนี่ยเราเคยเป็นไลฟ์โค้ชให้กับใครหรือเปล่าใช่ไหมครับ ก็ผมว่าส่วนตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นใกล้ๆตัวเราอย่างเช่นเพื่อนๆเรานั่นเองนะครับที่สนิทสนิทหน่อยล่าสุดอย่างเงี้ยครับผมยกตัวอย่างมีเพื่อนผมมาขอคำปรึกษาจากผมนะครับว่าจะเรียนต่อปโทดีหรือเปล่า
ครับ
โดยตัวผมเองเนี่ยซึ่งเคยเรียนปโทมาแล้วอย่างเงี้ยต่างประเทศคือเขาอยากเรียนต่อที่ต่างประเทศใช่ไหมครับผมก็เลยให้ข้อมูลเขาไปหมดเลยครับว่าเอออยากรู้อะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวกับการไปเรียนต่อไม่ว่าจะเรื่องการสมัครไปเรียนเรียนโปรแกรมไหนดีเรียนประเทศไหนดีอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็คิดว่ามันก็เป็น life coach ใกล้ๆตัวที่ เรามีการให้คำปรึกษากันระหว่างเพื่อนอยู่แล้วอะครับส่วน
อืมครับ
คุณดีนี่คิดว่า life coach จำเป็นหรือเปล่าครับ
คืออันนี้ผมก็คิดว่ามันขึ้นกับคนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลกับบางคนครับว่าพอมีคนมารับฟังปัญหาคอยมาจี้จุดว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการทำอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ ก็ไม่ต้องมาบอกคำตอบนะครับแต่ว่ามาช่วยตีกรอบความคิดมาทำให้ความคิดของเราที่มันกำลังสเปะสปะเนี่ยเอามาทำให้มันจัดเรียงให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็มาช่วยสร้างความมั่นใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำเรื่องนั้นได้
อืม ครับผม
แต่ก็สำหรับบางคนที่อาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ คือแค่ขาดความมั่นใจเฉยๆครับก็ผมแนะนำว่าอาจจะดีกว่าถ้าไปถามเพื่อนครับเพราะว่า Life Coach เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ได้ยินมาว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับอันเนี้ยมันก็คือน่าจะเคยเป็นกันนะครับว่าจะมีเพื่อนประเภทหนึ่งครับส่วนตัวผมก็จะมีคนหนึ่งก็คือชอบมาถาม ขอความเห็นจากผมเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟังไปฟังมาก็รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคำตอบอยู่แล้วว่าเขาจะตัดสินใจยังไงกับเรื่องนั้นเพียงแต่ว่าเขาไม่อยากที่จะ เหมือนกับคิดว่าเขาไอความเห็นหรือว่าความคิดนั้นน่ะมันเป็นความคิดของเขาคนเดียวเขาต้องการเหมือนกับมาขอคำยืนยันจากเราว่าโอเคเราก็คิดเหมือนเขานะมีคนคิดแบบเขาเนี่ยอย่างน้อยๆก็สองคนนะ
อืม อืม
ก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคำตอบเขาว่าโอเคเขาคิดถูกที่ตัดสินใจอย่างนั้นไป
ครับผมก็เห็นด้วยเลยครับในแบบที่สองที่ดีนวาดครับสำหรับคนที่ รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องการอะไรแต่ว่าอยากเพิ่มความมั่นใจใช่ไหมครับคือ life coach เนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเสียตังค์เพื่อสร้าง commitment ใช่ไหมครับว่าเออเราต้องทำ1 2 3 4 5นะตามที่เราแบบได้คุยกับเขากันไปแล้วอย่างเงี้ยตาม step เลยที่เขาแนะนำมา เราก็จะทำได้ตามแผนเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราอาจจะรู้สึก fail รู้สึกแย่กับตัวเองก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าโอเคเสียตังค์ไปแล้วก็โหถ้าไม่ทำนี่ก็คือเหมือนเสียตังค์ฟรี
อืม
แล้วก็
ใช่ใช่ครับ
ให้คำไปแล้วด้วยว่าโอ้โหนี่บอกกับคนอื่นไปแล้วนะครับว่าตัวเองจะทำเหมือนประกาศไปชัดเจนแล้วว่าจะทำแล้วสุดท้ายไม่ทำเนี่ยโอ้โหมันก็
อืม อืม
เป็นการ fail ทั้งตัวเองแล้วก็เหมือนกับเราไป fail ไอ้คนที่เราให้คำยืนยันกับเขาไว้อะครับ
แล้วยิ่งแบบเหมือน life coach ที่แบบเป็นกลุ่ม30คนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีการแบบเหมือนให้ commitment กับเพื่อนๆในคลาสใช่ไหมเออเหมือนเราให้ commitment กับคนเป็นกลุ่มเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ไอ้เรื่องนี้ผมขอเสริมนิดนึงว่าผมก็อ่านมาจากหนังสือไอ้เลิกนิสัยขี้เกียจสักทีนะครับคือเขาก็มีคำแนะนำประมาณนี้เลยว่าเวลาเราจะตั้งเป้าหมายอะไรเนี่ยให้เราป่าวประกาศไปกับเพื่อนหรือว่าคนที่ไว้ใจนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่เกิดคอมมิชเมนต์นะครับแต่ถ้าเราป่าวประกาศคนรับรู้แล้วเนี่ยโอเคคือถ้าเรา
ครับ อืม
fail ถ้าเราไม่ทำเนี่ยถ้าเราไม่ commit กับมันเนี่ยเราก็จะ fail ทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวคนที่เราให้คำมั่นสัญญาไว้ด้วยครับ
ครับผมใช่เออดีนทีนี้เราลองมาคุยกันเล่นๆดีไหมว่า
ครับ
คิดว่าเพื่อนๆหลายคนจะรู้สึกเหมือนผมกับดีนนะที่ว่า เออเราลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก anti อาชีพ life coach เนี่ยไม่มากก็น้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะลองมาคุยกันนะว่าทำไมใช่ไหมทีนี้เราก็ลองมาสมมติกันเลยดีกว่าเนาะอย่างเคสแรกว่าถ้าเราเสียตังค์เนี่ยเรายังจะไปใช้บริการอยู่ไหม ถ้าเป็นผมเนี่ย สำหรับผมนะผมคิดว่า ผมขอรับคำปรึกษาจากคนที่น่าเชื่อถือใกล้ตัวก่อนดีกว่าที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับอย่างเช่นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่เพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะคุ้นเคยกับการที่มีคนให้คำปรึกษาฟรีอยู่แล้วล่ะที่เป็นผู้ใหญ่อย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยครับตั้งแต่เกิดเลยซึ่งน่าเชื่อถืออยู่แล้วใช่ไหม เออหรือแม้จะเป็นพระก็ตามอย่างเงี้ยครับผมเอออย่างน้อยไทยผมก็เคยไปรับคำปรึกษาจากพระนะก็ฟรีใช่ไหมแล้วก็ดีด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าถ้าเสียตังค์ก็ถ้ามันผมคงจะไม่ใช้บริการอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นกรณีไม่เสียตังค์ล่ะครับดินว่ายังไงครับ
เห็นด้วย คือ ก็น่าคิดนะครับเพราะว่ามันเราก็เหมือนกับคือถ้าไม่เสียตังค์ผมก็มองว่า
อืม
Life Coach มันก็เหมือนเป็นองค์กรการกุศลนะครับก็คือเหมือนกับว่าเราเข้าไปขอคำปรึกษาเนี่ยแล้วก็โอเครับคำปรึกษามาเหมือนเราไปวัดแล้วไปปรึกษาพระเหมือนที่คุณยศบอกเลยครับเวลาที่เราไม่สบายใจเนี่ยเราก็มักจะไปวัดนะครับไปหาพระแต่ทีเนี้ย
ครับ อืม อืม
คือ Life Coach มันจะมีเรื่องที่ต้องคิดเพิ่มนิดนึงสำหรับผมนะก็คือเรื่องความเสี่ยงโดยเฉพาะในด้านข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
คือถ้าตัว Life Coach เองไม่ได้มีความน่าเชื่อถือเยอะเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็แอบมีความเสี่ยงอยู่นะเพราะว่าเราเองก็ต้อง
อืมจริง
ให้ข้อมูลส่วนบุคคลไปอะครับแล้วเกิดถ้าเขาเอาข้อมูลไปเผยแพร่หรือว่าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้คุณยศคิดว่าถ้ามีคนมาให้คำปรึกษาฟรีๆจะไปไหมครับ
อืมเอาจริงๆเลยคือสำหรับผมถึงแม้จะไม่เสียตังค์เนี่ยก็อาจจะยังมีความรู้สึก anti เล็กๆอยู่อะครับเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะมีเจตนาแอบแฝงไงอย่างเช่นว่าเออรับคำปรึกษาเบื้องต้นก่อนนะคือเราเข้าไปแล้วใช่ไหมครับคือพอคุยกันไปถึง detail ละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยเขาอาจจะเริ่มแบบมาขายคอร์สขายของ
อ๋อ
ตามหลังมาอย่างเงี้ยใช่คล้ายๆเหมือนธุรกิจ MLM ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเรื่องนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ
อืมครับแล้วทีนี้คือผมอยากจะ ขอถามคุณยศนิดหนึ่งว่า ถ้า Life Coach เนี่ยมันดูเป็นการให้คำแนะนำส่วนบุคคล แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นการเทียบกับองค์กรล่ะครับ คิดว่าเราจะเทียบกับอะไรได้บ้างครับ มีไหมครับ Life Coach ที่ให้คำปรึกษากับธุรกิจเนี่ย
ก็ผมขอเทียบโดยเป้าหมายของ Life Coach ก่อนนะครับถ้าเป็นแบบสำหรับบุคคลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหาเป้าหมายหาเส้นทางในชีวิตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับองค์กรธุรกิจเนี่ยก็น่าจะเป็น Management Consulting ครับผมก็คือเป็นบริษัทที่รับปรึกษาทางด้านธุรกิจและทางด้านกำหนดกลยุทธ์และก็เป้าหมายโดยเฉพาะครับถ้าเป็นระดับ global ก็อาจจะเป็น BCG หรือว่า McKinsey หรือว่า Bain Company อย่างเงี้ยครับ
อืมครับก็คือเหมือนบางทีบริษัทอื่นๆเนี่ยครับในหลายอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไปขอคำปรึกษาจากพวก BCG พวก McKinsey เพราะว่าโอเคเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเขามีความรู้เยอะกว่าเคยเจอปัญหานี้มาหลายครั้งแล้วแล้วก็เคย
ครับ อืมใช่
ให้คำปรึกษามาหลากหลายแล้วแล้วก็เขาก็ยังมีทั้ง resource แล้วก็ framework ในการ tackle ปัญหาเนี่ยได้ดีกว่าทำเองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะเสริมนิดนึงว่า อย่าง management consulting เนี่ยมันก็มีมุม dark ๆอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะบางบริษัทนะก็อย่างที่ผมเคยได้ยินมาอย่างเงี้ยก็คือทีมผู้บริหาร ก็จริงๆแล้วอาจจะแบบรู้อยู่แล้วละว่าเราต้องการจะไปทิศทางไหนนะกำหนดทิศทางบริษัทกลยุทธ์ไว้แล้วแหละแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะหาคนมาทำให้แบบแผนหรือ strategy ที่เขาวางไว้คิดไว้เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเวลาไปเสนอกับบอร์ดบริหารอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่ว่าบางบริษัทเนี่ยอาจจะต้องการหาคนมารับผิดชอบในการตัดสินใจของทีมผู้บริหารเองก็ได้ครับ
โอ้โอเคครับอันนี้ผมว่ามันเหมือนกับ Life Coach จริงๆเลยนะคืออย่างที่คุณยศบอกเนี่ยว่า
อืม
เหมือนถ้าเราตัดสินใจคนเดียวมันก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่พอโอเคได้ Life Coach มาบอกว่าเฮ้ยเราคิดเหมือนกันนะก็ทำให้เราสบายใจขึ้น แง่หนึ่งก็คือถ้าเราเกิดตัดสินใจผิดขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะโยนความผิดไปให้กับ Life Coach
อืมใช่
ก็เป็นได้นะครับ เข้าใจครับ
ครับผมแต่ว่าอย่างแบบที่ดีนว่าอย่างเงี้ยครับถ้าไลฟ์โค้ชสำหรับบุคคลเนี่ยถ้ามันตัดสินใจพลาดอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผลเสียจะตกกับตัวเราเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทจริงๆทีมผู้บริหารน่ะถ้าเขาไม่มีหุ้นส่วนอยู่ในบริษัทอย่างเงี้ยครับเขารับเงินเดือนเฉยๆอ่ะก็คือเขาก็จะไม่เสียอะไรเลย <laughs> จะต่างกันตรงนี้นิดนึง
อืมครับและสุดท้ายนี้ คุณยศมีอะไรจะฝากถึง เหล่าชาว Millennial ที่อาจจะอยากไปเจอ life coach หรือว่าบางคนที่อาจจะอยากเป็น life coach เองบ้างไหมครับ
ครับก็สำหรับคนที่ อยากจะไปเจอไลฟ์โค้ชนะครับก็ผมอยากให้ลองดูว่าเรามีคนที่สามารถให้เราปรึกษาเนี่ยที่น่าเชื่อถือก่อนใกล้ตัวหรือเปล่าอย่างเช่นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่อาจารย์มหาลัยก็ได้ครับแต่ถ้ามันไม่ work เนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาไลฟ์โค้ชเป็นทางเลือกหนึ่งก็ได้ครับ ส่วนสำหรับคนที่อยากเป็นไลฟ์โค้ชนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าคิดว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสุดแล้วครับที่จะทำให้มีลูกค้าครับก็ไม่ว่าจะสร้างมาจากการทำ certificate หรือว่าจะสร้างมาจากการที่เราให้คำปรึกษาเล็กโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายก่อนเนี่ยครับ
ครับเห็นได้ยินเหมือนกันว่าถ้าจะทำใบ cert นี่ต้องลงทุนมาเป็นหลักแสนเลยครับคือถ้าไปบินไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยครับ
อืม ครับผม ก็ต้องคิดให้ดีๆนะว่าจะคุ้มไหมใช่ไหมเพราะลงทุนก็สูงอยู่นะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นไอเดียแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Life Coach ของเราสองคนใครฟังแล้ว รู้สึกยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็คิดต่อกันเองต่อนะครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงจบแล้วใช่ไหมครับดีนสำหรับ EP นี้ก็
ใช่
เพื่อนๆชาว Millennial นี่สามารถติดตามรับฟังพวกเราช่องทางไหนบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็จะมี3ช่องทางนะครับจะมี YouTube มี Podbean แล้วก็มี Blockdit นะครับแต่เดี๋ยวเราจะกำลังจะเพิ่มช่องทางต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีครับว่ามีช่องทางไหนบ้าง แล้วก็
ครับ
Podcast ของเราก็จะ Publish นะครับทุกวันเสาร์ตอน 9 โมงเช้านะครับก็ใครชอบใครฟังแล้วรู้สึกว่า มีประโยชน์หรือว่าโอเคได้อะไรบ้างนะครับก็ลองอย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆก็ดีครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยครับ
ได้ครับผม
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ